ครับ สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนดวงกมล นะครับ คราวนี้เป็น Ep ที่ ห้าสำหรับน้องป สี่นะครับสำหรับในการช่วงหยุด ในเรื่องของ covid นะครับในเดือน มกราคมนะครับ คราวนี้ครูทีก็เลยมาสอนอาทางช่อง YouTube นะครับให้นักเรียนนะได้เรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าในอาอาจจะมีในการที่เราออนไลน์กันนะครับ ที่ว่าอาอาจจะมีเสียงนะครับ หรือว่าใครเปิดไมค์อะไรต่างๆนานาที่เป็นเสียงรบกวนต่างๆนะครับและสำหรับคนที่เรียนไม่ทันนะครับ ที่ไม่มีอะไรต่างๆ ที่ว่าไม่สามารถเข้าออนไลน์ได้นะครับ ก็สามารถมาดูทางช่อง YouTube ได้นะครับ คราวนี้เรามาเรียนรู้กันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ จากคราวที่แล้วนะครับอ่า ที่ให้นักเรียนหยิบหนังสือ นะครับนักเรียนหยิบหนังสือวิชาสังคมขึ้นมานะครับ นะของน้องป สี่ นะครับ คราวที่แล้วนะครับเราเรียนอ่ากันเรื่องของ อ่าภาวะโลกร้อนนะครับในหน้านี้นะ นะครับภาวะโลกร้อนในหน้านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำของธรรมชาติเอง หรือว่าการกระทำของมนุษย์เองนะครับนะทางหน้านี้นะ อ่ะโอเคนะครับ คราวนี้เรามาเปิดหน้านี้นะครับ เปิดหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับ หรือหน้าหนึ่งสองสามนั่นเองนะครับ ให้นักเรียนนะครับ ดูหน้านี้นะครับ ไม่ได้ให้จดนะ ให้ดูเฉยๆเขาพูดถึงการตั้งถิ่นฐานและการย้ายถิ่นฐาน พูดถึงในสมัยอดีตนะครับ ในการตั้งถิ่นฐานของเราก่อนนะ ในสมัยอดีตนะครับ เราจะเลือกการตั้งถิ่นฐานมนุษย์ของเราเนี่ยจะเลือกการตั้งถิ่นฐานหนึ่งก็คืออยู่ที่ริมแม่น้ำริม น้ำเป็นหลักนะครับ เพื่อการดำรงชีวิตที่เรียบง่ายนะครับ ในการชำระล้างร่างกาย ในการที่เราจะ จัดสรรน้ำกินนะครับนะครับ การที่เราจะโดย โดยสารทางเรือคมนาคมนะครับ การสัญจรทางเรือนะครับ สมัยก่อนนะนะเราก็จะมา ใช้ แม่น้ำนะครับ แหล่งน้ำเป็นหลักในการที่อยู่ที่ทำมาหากินนะครับ การทำไร่ทำนาก็ต้องใช้น้ำทั้งหมดนะครับ นะอ่าพอมาถึงในสมัยนี้นะครับ พูดถึงการตั้งถิ่นฐานในสมัยนี้ก็ถึงนึกถึงปัจจัยสี่เป็นหลักนะครับ ก็มีว่าด้วยนะครับ ก็ถ้ามันอยู่ใกล้โรงเรียนมันก็ดีนะ อยู่ใกล้โรงพยาบาลมันก็ดีนะ อยู่ติดกับห้างมันก็ดีนะ ติดกับห้างฟิวเจอร์พาร์คนี่ยิ่งดีใหญ่นะครับ หรืออยู่ติดอยู่กับเมเจอร์ก็ยิ่งดีใหญ่นะครับนะจะเลือกการที่ว่าแหล่งเจริญนั่นเองนะครับ มี คนนะครับจำนวนมากที่ย้ายอยู่ ตอนนี้ โรงเรียนดวงมนเนี่ยเราอยู่ในเขตพื้นที่เทศบาลนครรังสิตหรืออยู่ใน ที่รังสิตนี่นะครับนะครับ เป็นชุมชนอ่าเป็นเขาเรียกว่าชานเมืองนะครับ ไม่ได้ในกรุงเทพนะคือปทุมธานีเขาเรียกชานเมืองเนี่ยแต่ถามว่าเป็นประตูหลักเลยนะครับ การเข้าการออกต่างๆในกรุงเทพเนี่ยนะครับรังสิตเนี่ยเป็นตัวหลักเลยนะครับ มีประชามีประชากรที่ย้ายมาอยู่เยอะนะครับ แล้วก็มีหมู่บ้านจัดสรรขึ้นมาเยอะมาก หมู่บ้านจัดสรรขึ้นมาเยอะมากๆนะครับ การตั้งถิ่นฐานเนี่ยก็เลยเยอะขึ้นย้ายมาเยอะขึ้นประชากรก็หนาแน่นขึ้นพอหนาแน่นจริงๆแล้วและมันเต็มจริงๆก็ต้องย้ายออกไปนะครับสู่ชนบทนะครับคนที่วัยเกษียณเอ่ยวัยทำงานไม่ทำงานแล้วกลับไปอยู่บ้านนอกคือการย้ายออกนั่นเองนะครับการย้ายออกไปนะครับนะการย้ายออกไปเพื่อกระจายประชากรออกไปนะครับเพื่อหาแหล่งที่เป็นธรรมชาติแหล่งที่มันกว้างกว่านี้นะครับหรือที่อยู่ที่มันสบายกว่านี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มที่รังสิตนี่คือหมู่บ้านจัดสรรขึ้นเยอะนะครับมีการประชากรเข้ามาอาศัยอยู่เยอะนะครับนะนี่คือการเลือกการตั้งถิ่นฐานนะครับต่อมานะครับข้อ สามจุดสอง ในหน้านี้นะ สามจุดสอง เขาพูดถึงการย้ายถิ่นฐานการย้ายถิ่นฐานเนี่ยคือมีการย้ายเข้าและย้ายออกนะนักเรียนนะการย้ายเข้าหมายถึงว่าเราย้ายเข้าไปอยู่ การย้ายออกคือย้ายจากที่เดิมออกไปสู่ที่ใหม่นะครับคราวนี้ก็พูดถึง การย้ายถิ่นฐานหมายถึงการเคลื่อนที่ของประชากรนะครับ นะฮะ ประชากรนะครับตรงนี้ที่คุณอธิบายแล้วนะตรงนี้อาจจะ ประชากรน้อยแหล่งทำมาหากินมีตลงมีตลาดอะไรเยอะแยะประชากรก็ย้ายเข้าไปทำมาหากินนะครับเพื่ออะไรเพื่อปากเพื่อท้องของนักเรียนเพื่อปากเพื่อท้องของคุณครูนะครับเพื่อปากเพื่อท้องของประชาชนนะครับคนที่เขาย้ายไปเขาต้องการเงินนะฮะเขาต้องการเงินเขาต้องการการศึกษาเขาต้องการความรู้ต้องการที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตให้มากขึ้น นะครับ นะการย้ายถิ่นฐานเนี่ยมันมีย้ายเข้าและย้ายออกนะนักเรียนนะจำไว้เลยนะย้ายเข้าก็ดีย้ายออกก็ดีย้ายถามว่าย้ายออกถามว่าย้ายทำไม นะถามว่าย้ายออกทำไมต้องย้ายออกอ่ะก็มันเกิดประชากรหนาแน่นขึ้นแล้วไงครับประชากรหนาแน่นแย่งกันทำมาหากินนะครับแย่งกันพอแย่งกันไปแย่งกันมาก็ย้ายออกไปหาที่กินที่อยู่ใหม่ที่มันดีกว่าสภาพสังคมที่ดีกว่านะครับหรือสิ่งที่มันดีกว่านะครับ ต่อมาหน้าต่อมานะครับเปิดหน้าต่อไปเลยครับ ต่อมานะครับ หน้าหนึ่งสองสี่นะครับหรือหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับนักเรียนดูนะครับปัญหาของการย้ายถิ่นฐานนะครับ นี่ครับนี่เขาบอกเลยเห็นไหมความหนาแน่น มีความหนาแน่น พอหนาแน่นแล้วก็ต้องย้ายออกนะครับแน่นอัด เกินนะครับ พื้นที่เป็นชนบทนะครับพอชนบทแรงงาน งานการก็จะไม่มีทำร้านนี้ก็เปิดเช่นเช่นอ่ะบ้านนี้เปิด อ่าสูบลมบ้านนี้ก็เปิดอ่าทำรถมอเตอร์ไซค์พอทำไปทำมาบ้านนี้ก็เปิดเหมือนกันเลยบ้านนี้ก็เปิดทำมอเตอร์ไซค์บ้านนี้ก็เปิดสูบลมบ้านนี้ก็ขายล้อขายอาหารโชห่วยอ่าขายของในบ้านบ้านนี้ก็เปิดขายของในบ้านต่างคนต่างขายของในบ้านหรือต่างคนต่างเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ นั่นแหละคือความปัญหาของมันก็เลยย้ายออกไปเพื่อหรือไปเปิดที่ใหม่เพื่อที่หารายได้ให้มันมากขึ้นนั่นเองนะครับ เรื่องปากเรื่องท้อง แค่นั้นเองนะครับ ไม่มีสองอย่างนี้ถ้าไม่ไม่มีเงินก็ไม่มีอาหารนะครับนะแต่ถ้าใครมีที่ดินทำนานั่นคือย้ายคือมีกินอยู่แล้วก็ไม่ไม่ต้องย้ายไปไหนคือชีวิตอยู่อยู่สุขสบายแล้วก็อยู่กับที่ นะครับไม่มีปัญหาการย้ายเข้าย้ายออกแต่ถ้ามีบุตรหลานมีมีการเกิดมีอะไรเกิดขึ้นมา ก็ต้องแข่งกันทำมาหากินนะครับข้าวที่ปลูกเอาไว้นะครับหรือว่าปลาที่เลี้ยงไว้อาจจะไม่พอสำหรับบุตรหลานที่เยอะขึ้นนะครับหรือคนที่จำนวนมากขึ้นในครอบครัวก็ต้องมีปัญหาการย้ายอยู่ดีนะครับ พอนี้พูดถึง อ่า <coughs> การแก้ปัญหา ในหน้าหนึ่งสองหก นะครับในการแก้ปัญหาในการย้ายถิ่นฐานของประชากรนะครับหนึ่งเลยนะครับวิธีการแก้ปัญหาในหนังสือบอกไว้ว่าให้ สร้างงานในชุมชนเพื่อให้ ชาวบ้านมีงานทำ ปรับปรุงสองนะครับในช่องสีชมพูนะครับเขาบอกว่าการปรับปรุงด้านการศึกษาให้เท่าเทียมกันนะครับสาม ความรู้ความสามารถในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็ต้องมีของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับได้บอกว่าให้ คนนั้นมีเศรษฐกิจพอเพียงนะครับนะ นะการทำนาแบ่งอย่างไรนะครับนะ ต่อมา คือแบ่งยังไงอธิบายก่อนอย่างไรก็ ปลูกบ้านสักสิบนะครับ เลี้ยงปลาสิบเลี้ยงปลาสามสิบนะครับแล้วก็ ทำไร่ทำสวนก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่นะครับแล้วก็ปลูกข้าวสักสามสิบนี่ เนี่ย คือ หลักของท่านคือสิบ สามสิบ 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 ถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวอาจจะมั่วๆนะครับ เดี๋ยวคุณครูดูก่อน ไม่ไม่น่าจะมั่วหรอกคุณครูน่าจำได้แหละ เออ แต่ว่าความจริงสักสามสิบสามสิบสามสิบสิบเออน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละนะ เอออ่ะอ่ะพอพอพอผ่านผ่านผ่าน เรื่องนี้นะ อ้าวคราวนี้มาพูดถึงเรื่องเราดีกว่า นะ อ่า พูดถึงเรื่องเรา นะครับต่อมาปลูกฝัง อ่าปลูกฝังเทคนิคนะ ให้กับชนบทนะครับรักถิ่นฐานปลูกฝังทัศนคตินะครับในการรักถิ่นฐานบ้านเกิดนะครับเหมือนเมื่อครูอ่าเกิดอยู่ที่ชนบทนะครับก็อาจจะรักถิ่นฐานไปสอนหนังสือที่ชนบทนะครับให้ความรู้กับนักเรียนนะครับไม่มีการย้ายถิ่นไปไหนนะครับหรือคนที่อยู่ชนบทนะครับอ่า ไปเรียนหนังสือสูงๆเสร็จแล้วกลับมาพัฒนาบ้านตัวเองนี่คืออ่าปลูกฝังให้เขารักถิ่นฐานนะครับ อ่ะวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปดู ใบงานกันนะครับแล้วก็พร้อมเฉลยใบงานนะครับวันนี้คุณครูอาจจะพูดผิดพูดถูกบ้างก็ขออภัยแต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันก็อยู่ในหนังสือเรียนแหละลูกนะอันนี้อธิบายพยายามอธิบายให้ฟังว่าเป็นอย่างนี้นะครับในเรื่องของการย้ายถิ่นฐานนะครับการตั้งถิ่นฐานและการย้ายถิ่นฐานนะครับ ครับพูดถึงใบงานนะคราวนี้แบ่งออกใบงานออกเป็นสองใบนะครับแค่นั้นเองนะครับไม่ได้ถึงสี่อ่าสี่หน้าเหมือนเก่าแล้วนะครับก็คือใบงานออกเป็น อ่าแผ่นหนึ่งนะครับแผ่นหนึ่งสองหน้า นะครับคราวนี้ใบงานของครูนาทีในวิชาสังคมนะครับหนึ่งนะครับให้นักเรียนวิเคราะห์การตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ มีปัจจัยอะไรบ้างที่เป็นสำคัญนะครับ หนึ่ง นะครับคุณครูเขียนเลยนะฮะคือด้านของทรัพยากรธรรมชาตินะครับสอง สิ่งแวดล้อมและสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับต่อมา ปัญหาของเรื่องของเรื่องรายได้นะครับอ่า การตั้งถิ่นฐานคือเรื่องรายได้ถ้าที่นั่นมีงานทำมีอะไรอยู่เยอะนะครับก็จะมีรายได้นะครับ อ่าต่อมาคือที่อยู่อาศัยนะครับนะการตั้งถิ่นฐานที่อยู่อาศัยนะครับตอนนี้คือแบ่งออกเป็นสี่ตัวนี้นะครับ ต่อมาในข้อต่อมานะครับคุณครูที่ถามว่า ให้นักเรียนวิเคราะห์ การย้ายถิ่นฐานของมนุษย์มีปัจจัยอะไรมั่งคือการย้ายออกและการย้ายเข้านะครับ หนึ่งนะครับปัจจัยที่ครูทีพูดถึงนะครับก็คือการหางานทำเพื่อสร้างรายได้ นะครับโอ้ยเดี๋ยวก่อนนะการหางานทำและเพื่อสร้างรายได้นะครับต่อมาความหนาแน่น ของประชากรนะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับความเจริญนะครับความเจริญนะครับความเจริญทางสังคมนะครับก็คือมีห้างมีบ้านมีบ้านมีห้างมีเรือนมีแหล่งทำมาหากินนี่คือความเจริญของทางสังคมนะครับ นะอย่างเช่นคนในเมืองก็ จะมีงานในเมืองในกรุงเทพมหานครก็จะมีงานทำเยอะแยะ นะ ต่อมา ต่อมานะครับ ต่อมารูปนี้ก็มีมีความหมายไม่มีความหมายก็คือการย้ายถิ่นฐานของคนนะครับ ในภาพนี้ก็เป็นการย้ายถิ่นฐานของคนนะครับต่อมานะครับให้นักเรียนสรุปปัญหาที่เกิดขึ้นจากการย้ายถิ่นฐานว่ามีอะไรบ้างสาเหตุในการย้ายถิ่นฐานนะครับ หนึ่ง ประชาชนนะครับขาดรายได้ในการทำงานนะครับคือเป็นสาเหตุของมันนะสองขาดการศึกษาที่เข้าถึงนี่คือความ เป็นสาเหตุของมันสามนะครับความหนาแน่นของประชากรที่มีจำนวนมากขึ้นเกินไป นะครับ และ การเขียนวิธี นะครับการเขียนวิธีการ แก้ปัญหา วิธีการแก้ปัญหานะครับคือ หาวิธีหารายได้ให้กับประชาชนนะครับในพื้นที่นะครับและ สร้างการศึกษาให้เท่าเทียมกันนี่คือคำตอบนะครับ โอเคเดี๋ยวคุณจะค้างไว้สักพักหนึ่งก่อนนะครับ อันนี้นะครับ อืมกลับมานี้ นักเรียนสามารถ stop ได้นะ สามารถ stop นะครับสามารถ stop ได้แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ stop และแคปหน้าจอและขยายข้อความได้ด้วยนะครับ อันนี้ต้องมีความสามารถหน่อยแหละ โอเค ครับสำหรับ Ep ที่ ห้า นะครับ ของนักเรียนชั้นป สี่ โรงเรียนดวงกมลนะครับ ก็ ก็คงคิดว่าน่าจะได้ความรู้บ้างนะครับสำหรับครูนี่ก็พยายามเต็มที่นะ บางครั้งก็อาจจะพูดผิดพูดถูกบ้างเพราะว่าต้องใช้เวลาในการอัดไม่ให้เกิน สิบห้า นาทีนะครับ เพราะว่ามันก็จะมันจะมากเกินไปสำหรับเมมของของครูนะครับ เป็นความจำในกล้องในกล้องของครูนะครับ มือถือครูไม่ได้ฮาหรูฮาหราอะไรมากเกินไปนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็ขอให้นักเรียนนะครับ อยู่กับบ้านอยู่อย่างมีความสุขนะครับ อย่าคิดมากนะครับ ออกไปข้างนอกใส่แมสด้วยนะครับ ใส่แมสแล้วก็หมั่นล้างมือนะครับ แม้แต่ที่บ้านเราเองก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับนะโอเคนะครับ วันนี้นะครับ จบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เลิฟยูครับ